สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับธาราอีซูซุอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมและวันนี้ครับผมผมก็ยังอยู่กับตัวรถรุ่น เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเองครับผมแต่วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยนะครับผมและผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับการดูแลและบำรุงรักษานะครับตัวระบบแอร์นะครับผมภายในตัวรถของตัว เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเองครับผมเพราะว่านะครับตัวระบบแอร์ของทาง เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ยมีชุดกรองแอร์อยู่นะครับผมย้ำนะครับผมว่ามีชุดกรองแอร์อยู่นะครับจะอยู่ส่วนไหนยังไงแล้วก็การบำรุงรักษาเป็นยังไงนั้นอ่ะเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเราต้องมีการเปิด ตรงหน้ารถตรงนี้ก่อนนะครับผมเรียกว่าตัวกระโปรงหน้ารถนั่นเองนะครับง่ายๆเลยเปิดยังไงอ่ะมาตามผมมาครับ ในการเปิดนะครับผมก็นะฮะ สังเกตนะครับผม ข้างล่างนะฮะตัวคันเร่งนะครับผมด้านบนอ่ะมันจะมีตัวสลักนะครับหรือว่าตัวชุดเปิดอ่ะตัวกระโปรงหน้าอยู่ก็งัดขึ้นมานะครับ อ่าเมื่องัดเรียบร้อยปุ๊บมาเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าต่อครับ ตรงนี้ครับผมเห็นไหมฮะตัวหน้าฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีการเปิดแล้วนะครับผม เมื่อเปิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับผมว่าตัวชุดกรองแอร์น่ะอยู่ส่วนไหนนะฮะ อันดับแรกนะครับก็เปิดฝา กระโปรงก่อนนะครับผมเมื่อเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นะฮะ ค้ำนะครับฝากระโปรงให้ อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับก็จะมีเหล็กค้ำตรงนี้นะครับผมจะมีอ่า รูนะครับผมในการเสียบเหล็กค้ำตรงนี้นะครับผมให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มีตำแหน่งนะครับผมลูกศรตรงเนี้ย บอกว่าต้องค้ำตรงนี้นะนะครับค้ำให้ถูกต้องเรียบร้อยปุ๊บ เมื่อเราอยู่ด้านหน้ารถนะครับผมจะสังเกตนะครับตัวชุดกรองแอร์นะจะอยู่ด้านขวามือนะครับตัวชุดกรองแอร์ของทาง อีซูซุ นะฮะสังเกตนะครับผมตัวชุดกรองแอร์ของ อีซูซุนะครับผมด้านหน้านะครับผมจะสังเกตว่า สามารถที่จะถอดได้เห็นไหมฮะอันนี้ถอดได้นะครับถอดได้เนี่ยล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับผมสำหรับตัวชุดกรองแอร์ด้านหน้าแต่ยังไม่หมดครับ ยังมีตัวชุดกรองแอร์อีกส่วนหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชุดที่สำคัญมากโดยที่ลูกค้าส่วนมากจะดูเพียงแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับว่าอ่ะสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องทำความสะอาดหรือว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าไปอย่างเดิมแต่นะครับผมยังมีอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือนะครับสังเกตไหมฮะ ข้างบนนะฮะข้างบนก็จะมีตัว หนีบนะครับ ตัวหนีบตรงนี้นะครับเพื่อที่จะยึดนะครับตัวชุดกรองแอร์ด้านบนอีกอันหนึ่งนั่นเองนะฮะนั่นเท่ากับว่านะครับเราต้องมีการทำความสะอาดด้วยก็คือบีบนะครับผมตัวล็อกตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็ดึงลงมาอ่า ส่วนมากนะครับผมลูกค้า ไม่รู้นะฮะหรือรู้แล้วอะลืมนะครับนั่นเท่ากับว่าไม่ได้ทำความสะอาดตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดสิ่งที่เราจะเจอก็คือหนึ่ง แอร์นะครับผม เปิดพัดลมแอร์เนี่ยลมออกไม่แรง นะฮะเพราะว่านะครับฝุ่นนะครับต่างๆจะมีการเกาะ อยู่ตรงนี้นะทำให้ลมนะครับไม่แรงนะครับ ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับผมถึงแม้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ยังต้องทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่าการวิ่งงานต่างๆนะครับผมก็ส่วนมากก็วิ่งกันตอนเช้านะครับผมทำให้อากาศสภาพอากาศมันก็ร้อนนะครับผมตรงนี้สำคัญมากๆทำความสะอาดง่ายๆนะครับก็คือล้างทำความสะอาดนะครับผมให้นะครับผมดูดีนะครับผมไม่มีตัวฝุ่นอะไรเนี่ย จับนะครับเมื่อไม่มีตัวฝุ่นอะไรจับแล้วก็เช็ดให้แห้งหรือว่าผึ่งให้แห้งเรียบร้อยปุ๊บในการนะฮะประกอบกลับไปที่เดิมก็ง่ายๆครับผมก็คือ เสียบ แน่นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ดันเข้าไปให้ตัวล็อกล็อกนะครับผมอันนี้ก็คือตัวชุดกรองนะครับผมแอร์ด้านในห้องโดยสารนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับผมตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ ทำความสะอาดด้านหน้าอย่างเดียวนะครับผมข้างในต้องทำความสะอาดด้วยถ้าเกิดไม่ทำความสะอาด แน่นอนครับผมสิ่งที่ผมแจ้งเมื่อกี้ก็คือลมแอร์จะไม่แรงนะครับผมเปิดยังไงก็ไม่แรงทำให้ อุณหภูมิภายในห้องโดยสารร้อนนะครับผมอ่ะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก๊อฟธาราอีซูซุนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคราวหน้าผมมีเทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับการบำรุงรักษาตัวรถบรรทุกนะครับผมของทางอีซูซุจะมาอัปเดตนะครับแล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนใครที่สนใจรถบรรทุกนะครับรุ่นใหม่มือหนึ่งของทางอีซูซุติดต่อได้นะครับผมที่ผมนะฮะก๊อฟธาราอีซูซุเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หก สาม หนึ่ง สอง หก เก้า ครับวันนี้ก๊อฟธาราอีซูซุก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ